ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจำความได้ตั้งแต่เธออยู่ในครรภ์ของแม่ และเธอเป็นเพียงหนึ่งใน 62 คนทั่วโลกที่มีความสามารถนี้ครับ ผู้หญิงที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้เนี่ยเธอมีชื่อว่ารีเบคก้าชาร็อกเป็นหญิงสาวชาวออสเตรเลียที่มีความทรงจำที่น่าทึ่งมากๆ รีเบคก้านั้นสามารถจดจำช่วงเวลาที่เธออยู่ในครรภ์ของแม่ได้ เธออ้างว่าความทรงจำที่เก่าสุดของเธอเนี่ยก็คือ การที่เธอนั่งขดตัว แล้วก็หัวของเธอเนี่ยซุกอยู่บริเวณใต้หว่างขา ซึ่งนักวิจัยเนี่ยบอกว่านั่นอาจจะเป็นความทรงจำในระหว่างที่เธออยู่ในครรภ์หรือหลังจากคลอดเสร็จใหม่ๆ อันที่จริงแล้วเนี่ยความสามารถของเธอนั้นคือภาวะความจำพิเศษ หรือที่เรียกว่า highly superior autobiographical memory มันทำให้เธอสามารถจดจำเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอได้อย่างละเอียดและแม่นยำเกือบทุกวันครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคนส่วนมากจะจำไม่ได้ว่าเรากินอาหารเมนูอะไรบ้าง หรือว่าใช้เงินซื้ออะไรบ้าง แต่สำหรับรีเบคก้านั้นเธอสามารถจดจำเรื่องเหล่านั้นได้มากถึง 95%มันทำให้เธอสามารถเรียนรู้ภาษาต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เธอสามารถเรียนรู้สื่อสารภาษาสเปนและก็ฝรั่งเศสได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 สัปดาห์ แต่ผลกระทบด้านลบที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอเป็นโรคที่นอนไม่หลับ เพราะว่ามักจะมี flashback เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเสมอ และเธอก็มักจะเครียดตามเหตุการณ์รุนแรงที่เธอนึกถึง ลองถามตัวเองดูนะครับว่าความทรงจำแรกที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และคุณจำอะไรได้เป็นเรื่องแรกครับอย่าลืมคอมเมนต์นะนิกอยากอ่าน